ลองด้วยนะครับผม บริการหมอคอมก็มาขอลองด้วยกับความรู้ที่เพื่อนๆแบ่งปันกันในโลกโซเชียลนะครับ ใครที่อัปเดตเป็น Windows สิบเอ็ด เวอร์ชันใหม่ๆ หรือบางทีก็อาจจะอัปเดต patch นะครับ แล้วก็เจอไอคอนผม Windows M มาที่ Desktop นะ ครับ
Desktop list. O B S Studio.
สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆ คนตาบอดที่ใช้งานโปรแกรมอ่านจอภาพนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เอ็น วี ดี เอ จอหรือ Narrator เองก็ตาม ถ้าใครอัปเดตมาแล้วเนี่ย จะเจอไอคอนหนึ่งที่เราจะเจอ มี
This P C one of forty.
This พี ซี เลื่อนลงมาเรื่อยๆ หรือกดตัว L จะเจอตัวเนี้ย
L. Learn about this picture four of forty-three.
Learn about this picture นะครับผม ซึ่งเอ่อเป็นเป็นผลพวงมาจากที่ Microsoft มีการ default เวลาอัปเดตมาแล้วเนี่ย background เขาเลือกเป็น Windows Spotlight นะครับผม เออแต่ตาทิพย์อาจเป็น Windows Spotlight แปลกๆนะอ่ะผมก็เลยได้ไปอ่านข้อมูลจากคุณชัยชัยมีนะครับ เดี๋ยวผมขอคัดลอกมาเป็น
Star แบ่ง star แบ่งปันความ
อ่ะ Notepad นะครับเนี่ยตอนนี้จากกลุ่ม
แบ่งปันความรู้ไอที
แบ่งปันความรู้ ไอ ที นะครับ คุณชัย
ชัยชัยมี
ชัยมีนะครับ ได้เขียนรายละเอียดว่าถ้าอยากที่จะเอาไอคอน Learn about this picture เนี่ยออกไป เพราะบางคนอาจจะไม่ได้ใช้งานแล้วไม่สามารถกด delete ได้ตามปกตินะครับผม เพราะเขาเขาฝังมากับตัว background ของ Windows Spotlight นั่นเองครับผม ลูกศรลงมาครับ
ว่าด้วยการลบ Learn
อันนี้อันนี้ผมต้องลงเองนะ อันนี้เป็นเราเหมือนเราไปอ่านที่คุณชัยชัยมีเขียนแนะนำในกลุ่มแบ่งปันความรู้ ไอ ที นะครับ
ชัยชัยมีว่าด้วยการลบ Learn about this picture ออกจากหน้าจอ หนึ่ง จุด ที่หน้า Desktop ให้กด Control plus Space Bar จนได้ยินคำว่า Not Selected สอง จุด กดปุ่ม Application เปิด Context Menu เลื่อนลงไปเลือก Personalize สาม จุด หน้าต่าง Personalize Setting จะเปิดขึ้นมา กดแท็บลงไปเลือกหัวข้อ Background สาม จุด ที่หน้าต่าง Personalize Your Background จะมีอยู่ สาม หัวข้อใหญ่ โดยที่ Windows จะเลือกอยู่ที่หัวข้อ Windows Spotlight วงเล็บเปิดสาเหตุที่ทำให้เกิดไอคอน Learn about this picture วางอยู่ที่หน้าจอวงเล็บปิด ให้เลือกเป็นหัวข้ออื่น ไม่ว่าจะเป็น Picture Background หรือ Solid Color สี่ จุด จากนั้นก็ Control plus เอฟ สี่ ปิดหน้าต่างออกไป ไอคอน Learn about this picture ที่หน้าจอก็จะหายไปแล้วครับ
อ่าโอเคครับ นี่คือข้อมูลนะครับ เดี๋ยวผมนะครับก็ขอเป็น
Desktop list.
หนึ่งในตัวแทนสำหรับเพื่อนๆที่อ่านและสามารถทำตามได้ก็สามารถผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ แต่เพื่อนๆที่ไม่สามารถที่จะทำตามได้ผมเองก็จะขอลองด้วยว่าเอ๊ะทำอย่างไรไปที่ตรงไหนนะครับผม อ่ะเริ่มต้นให้ Windows M มาที่
Start toggle. Desktop list. Learn about this picture four of forty-three.
Desktop นะครับ คุณจะอยู่ที่ไอคอนไหนก็ได้
This P C one of forty-three.
นะหรือไม่อยู่ที่ไอคอนไหนก็ได้นะครับ คุณชัยชัยมีบอกให้เรากด Control Space การกด Control Space เนี่ยจะเป็นการเลือกและไม่เลือกนะครับ เป็นการสลับกันระหว่าง select กับ not select นะครับ โดยตอนนี้ถ้าเราเลื่อนลูกศรขึ้นลงอย่างเงี้ ย
Recycle bin. This P C one of forty-three.
จะเป็นการโฟกัสหรือเลือกไอคอนนั้นอยู่นะครับ ถ้าเรากด Control Space
Space, not selected.
เขาก็จะบอกว่า not selected นะ คุณต้องกดให้เขาพูดคำว่า not selected นะครับ กด Control ค้างไว้แล้ว Space
Space, selected.
เนี่ยเขา selected ไว้อยู่นะครับ หรือเลือกอยู่ให้กด Control Space เป็น
Space, not selected.
not selected นะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม Shift เอฟ สิบ หรือปุ่ม Application ถ้าคุณกดปุ่มไหนได้กดเลยนะครับ ผมกดปุ่ม Application
Pop-up window, view collapsed V one of nine.
อาจจะ มี Pop up Window ขึ้นมา หรือคุณกด Shift ค้างไว้แล้ว เอฟ สิบ ก็ได้นะครับ ก็เปิด Pop up Window ขึ้นมา ตรงนี้นะครับ เราก็เลื่อนลูกศรลงมาหา เมนู
Sort by collapsed.
ที่คุณชัยชัยมีบอก
Refresh E three of undo delete U control plus E four of nine.
ลูกศรลงมาเรื่อยๆครับ
New collapsed double display settings D personalize R seven of nine.
อ่า personalize นะครับผม อ่าหรือเป็นคำสั่งกดตัว R Romeo ก็ได้ หลังจากนั้นกด Enter เข้าไปเลยที่เมนูนี้
D- personalize R seven of nine.
อ่า Enter ปึ้ง
Settings, settings window, search box, find a setting edit blank.
เขาก็จะเข้ามาใน Setting แหละครับ Setting ของ Windows แล้วเข้ามาในเมนู Personalize เลยนะครับ หลังจากนั้นกดแท็บมา พอเข้ามาแล้วที่ Personalize
Personalization five of twelve level one.
อ่า Personalization นะครับ แท็บมาครับ
Personalization button one of one.
อ่า แท็บต่อครับ
Select a theme to apply list. Windows left paren light right paren, list, background one of ten.
แท็บ ต่ออีกครับ เนี่ยแหละครับ เจอ list background นะครับ list เขาบอกเป็น list มีเมนูให้เลือกหลายตัวเลือก แต่เขาจะอยู่ที่ background อยู่แล้ว คือเป็นภาพพื้นหลังนะครับ อยู่แล้ว ให้กด enter ที่ตรงนี้ทีหนึ่งเลยครับ
Background, personalize your background grouping, personalize your background combo box Windows Spotlight collapsed a picture background applies to your current desktop, solid color or slideshow backgrounds apply.
เนี่ยแหละครับ เขาจะอยู่ที่ Windows Spotlight นะครับผมเนี่ย เป็น Combo Box ให้ให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นค่า default ของ Windows ถ้าเราต้องการเปลี่ยน เราใช้การเปิด combo ก็ได้โดยการกด Alternate ลูกศรลง หรือจริงๆ ถ้าอยากเปลี่ยนเลยเนี่ยให้กดลูกศรไม่ต้องไม่ต้องทำเลยครับ ลูกศรขึ้นเลยครับ เพราะ Windows Spotlight คือตัวสุดท้ายลูกศรขึ้น
Show more settings, slideshow.
อ่าก็จะมี slideshow อ่าอันนี้ก็คือภาพมันหมุนไปเรื่อยๆ ลูกศรขึ้นครับ
Solid color.
Solid Color อันนี้เป็นแบบอืมเป็นสีแบบ solid เหรอเออผมก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะผมก็เริ่มมองไม่เห็นแล้วเนาะลูกศรขึ้นครับ
Picture.
Picture ก็คือเป็นรูปภาพแบบรูปภาพนิ่ง ๆ เลยครับผมหรือหรือเปล่าเนาะก็น่าจะใช่เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัวเลือกตอนนี้คือ Windows Spotlight Slideshow ของผมนะของผมนะของเพื่อนๆอาจจะมี สาม หรือสี่เอ่อก็แต่ผมแนะนำว่าถ้าอยากให้มัน plain ๆเลยก็เลื่อนลูกศรขึ้นเป็น Picture นะครับพอเจอเลื่อนขึ้นลูกศรขึ้นหรือ ลง
Solid color. Picture.
พอเจอ Picture หรือคุณจะเลือก Solid Color ก็ได้อย่างเงี้ยหรือคุณจะเลือก Slideshow ก็ได้อ่าแต่ผมแนะนำนะ เอ่อก็เลือกเป็น Picture อย่างนี้ก็ได้ พอเลือกลูกศรขึ้นแล้วทำไงต่อครับ ก็กด Alternate เอฟ สี่ หรือ Control เอฟ สี่ ก็ได้ กด Alternate ค้างไว้แล้ว เอฟ สี่ เลยครับปึ๊บ
Desktop list. This P C one of forty-two.
อ่ะแล้วเราลองกดตัว L ตอนนี้ Windows M มาที่ Desktop นะอ่า Windows M มาที่
Start top. Desktop list.
อ่า
This P C one of forty.
แล้วกดตัว L
L.
ไม่เจอแล้วครับ
L.
แหมขอบคุณมาก ๆ เลยครับกับข้อมูลที่นำมาแบ่งปันกัน ซึ่งถ้าใครอยากให้กลับคืนมาให้มี อืมทำตามวิธีเดิมได้เลย แต่ว่าบางคนบอกว่า เออ มีวิธีอื่นอีกไหมก็ก็ก็ต้องเข้า personalization ก็ผ่านผ่าน setting ได้เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวอีกวิธีหนึ่งถ้าใครอยากทำให้กลับคืนมานะครับ ก็ทำตามวิธีเดิมได้เลย แล้วก็ไปเลื่อนลงให้กลายเป็น Windows Spotlight แต่ผมก็ไปอีกวิธีหนึ่งโดยการกด Windows ค้างไว้แล้ว I
Settings. Settings window.
อ่าพอเจอ set เขาก็จะเปิด setting ขึ้นมานะครับ ให้กดลูกศรลงมาหา Personalize
Home one of system not select. Bluetooth and network and personalization not selected.
อ่า personalization เจอแล้ว enter
Personalization selected.
อ่า แล้วเราก็แท็บมาหา background นะครับ background ไม่ black มันติดรอเรือรอลิงแล้ว แท็บต่อครับ
Personalization button one. Select a theme to apply list.
แท็บต่อครับ
List. Background one of ten.
เจอแล้ว enter ตึง
Background. Personalize your background grouping. Personalize your background combo box picture collapsed to picture.
เนี่ยครับ Combo Box ตัวนี้ก็จะเป็น Picture อยู่ คุณอยากให้กลับมามี Learn about this picture เป็นไอคอนอยู่บน Desktop ก็เลื่อนลูกศรลงมา
Show more settings.
ลูกศรลงมา
Solid color. Slideshow.
ลูกศรลงมา
Windows Spotlight.
เนี่ยนะครับ เจอ Windows Spotlight แล้ว Alternate เอฟ สี่ ปิดได้เลย
Desktop list. This P C one of forty-three.
อ่า Windows M มาที่ Desktop กดตัว L
L. Learn about this picture four of forty.
กลับมาแล้วครับผม คุณอยากให้มีหรือไม่อยากให้มีตั้งได้ตามใจชอบนะครับ จะเข้าโดยวิธีที่คุณชัยชัยมีบอก โดยการกด Control Space
Space, not selected.
แล้วกด Application หรือ Shift เอฟ สิบ
Pop-up window, view collapsed V one, show more options W, open in terminal T to personalize R seven of nine.
เลื่อนลูกศรขึ้นก็ได้ ขึ้น ขึ้น อ่า Personalization นะครับ Enter ตึ้ง
Settings, settings window, search.
อ่า แล้วคราวนี้แท็บมาที่ List Background
Personalization, personalization, select a theme to apply list, list, background one of ten.
อ่าพอเจอ Background แล้ว Enter
Background, personalize your background grouping, personalize your background combo box Windows Spotlight collapse.
เราจะอยู่ที่ Combo Box Windows Spotlight ให้กดลูกศรขึ้น
Show more setting,
ขึ้น
solid color.
เนี่ย เราจะเลือกเป็น Solid Color ก็ได้ หรือลูกศรขึ้นเป็น
Picture.
Picture ผมแนะนำอยู่ สอง ตัวนะ Picture กับ Solid Color นะครับ เพราะถ้าเป็น Slide Show เออ ถ้าคุณใครอยากได้แบบ Slide Show ก็ไม่ผิดนะ ก็เลือกได้ อ่ะ เมื่อเลือกเสร็จ ตอนนี้แค่เลือกลูกศรขึ้นก็หมายถึงเลือกแล้ว ไม่ต้องทำอะไรต่อ ก็ Alternate เอฟ สี่ ปิดได้เลย
Desktop list. This P C not selected one of forty-two.
เนี่ย กดตัว L สิ
L.
ไม่เจอแล้วครับ Learn about this picture หายไปจริง ๆ ด้วย ขอบคุณความรู้ที่นำมาแบ่งปัน ผมอ่านเจอข่าวสารในโลกโซเชียลแล้วก็จะมาขอเป็นคนลองด้วย แล้วก็ทำว่าเออทำได้จริง ๆ นะ แล้วมันดีมากเลย ก็ขอนำข้อมูลมาช่วยกันแบ่งปันกันนะครับ ขอบคุณความรู้จากคุณชัยชัยมีใน เอ่อกลุ่มกลุ่ม
Star สี่จุด
อ่า
แบ่งปันความรู้ไอที
แบ่งปันความรู้ ไอ ที ด้วยนะครับ ใครที่รู้สึกตะขิดใจกับไอคอนนี้บน Desktop แล้วไม่อยากให้มีก็ทำตามนี้กันได้ บริการหมอคอมมาลองด้วยจากความรู้นี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม